ซี่เทวดาก็
อ๋อเหรอคะ
มาวันเด็กอีกครั้งนึงนะครับ
พี่เขา
วันนี้ก็นี่
พอพี่ทำเรื่องราวของจิตอาสาคนดี
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะ
ชื่ออะไรจ้าแม่ชื่ออะไรคุณแม่
ชื่อแวววี่ค่ะ
และไอตัวน้อยชื่ออะไรลูก
ชื่ออะไรหนูชื่ออะไรน้องปิ๊น
น้องปิ้นนะครับคุณพ่อด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
ครับวันนี้ได้ของเล่นจากแท็กซี่เทวดานะครับ
เอาบ๊ายบาย
ได้ตุ๊กตา
ได้ตุ๊กตาบาร์บี้นะครับก็ มีความรู้สึกไงในวันเด็กนะครับ
ขอบคุณค่ะ
นะครับก็ ใครอยากได้ของเล่นนะครับร้องเพลงให้ผมฟังแล้วเดี๋ยวผมจะให้
โอ้โห
ตุ๊กตานะครับแล้วก็มีรถมีอะไรเยอะแยะนะครับนี่ข้างในนะครับเยอะแยะ
อร่อยไหม อร่อยไหม
นะครับก็ขอขอบคุณมากนะครับน้องปิ้นด้วยนะบ๊ายบายบ๊ายบายกันลูกบ๊ายบาย
อ๋อ บ๊ายบาย
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ครับ
อ่า
นี่ก็คือความรู้สึกของผู้โดยสารที่ได้นั่งแท็กซี่เทวดานะครับแล้วคุณนะ ลองหรือยังลองนั่งหรือยังถ้ายังไม่นั่ง นั่งให้ได้นะครับสวัสดีนะครับในวันเด็ก 2024 ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับขอบคุณครับ